สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับอันนี้เราก็มาเล่นกันต่อในส่วนของ Event Malignant Infect นะครับอันนี้พี่ก็เพิ่มระดับดาวเป็นสองดาวแล้วนะ พี่ว่าจะเพิ่มอันนี้เป็นสามดาวเพราะว่าโซนนี้มัน ไม่ต้องเจอไททันไงอืมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยมา อันนี้เฟสพี่ก็ทำไปหมดแล้วนะ เหลือแค่ เหลือแค่อัพดาวแค่นั้นแล้วก็เก็บเอาไปแลกของตอนนี้ก็น่าจะได้ระดับร้อยหนึ่งแล้ว ร้อยผ่านแล้วด้วยมั้งไม่ใช่ร้อยหนึ่งร้อยห้า เอ้ยไม่ต้องสิใช้นี้ได้แล้ว เฟสวันนี้หมดแล้วลืม จริงๆควรปรับเป็นที่ ห้าจุดห้า นะแต่พี่ขี้เกียจปรับไง เดี๋ยวกูไปเล่นด่านกูต้องปรับกลับมาขี้เกียจก็ปรับเอาแค่นี้แหละสอง ถ้าระยะแบบมาตรฐานสากลก็สองแต่ถ้าแบบบางแมปเนี้ยถ้าเป็นพวกไอ้นี่อาจจะต้องเพิ่มระยะ แม่งโดนพิษตาย <laughs> กะจะยิงระเบิดหัวซะหน่อย จะแม่งเดินก้มต่ำเดี๋ยวนั้นเล็งหัวยากอืม อ่า เอาหาแม่ง screamer ต่อยแม่งก่อนเลยอันดับแรก นี่ เห็นนะเว้ยเฮ้ย แม่เราไม่ยอมหันให้กูด้วยนะนี่ไอ้กวนตีน นะ ที่ปืนมันแรงที่อะไรนะเพราะมันมีความสามารถในการฆ่า special ซอมบี้นี่แหละ เพราะฆ่าไปหลายตัวแล้ว ก็ได้เยอะอยู่นะอืม ตอนนี้พี่ก็รอเก็บเหรียญไปอัพไอ้ตัวเนี้ย เพราะว่ามันจะได้เพิ่มขึ้น อัพตัวเนี้ยต้องใช้ประมาณพันสาม ช่วงนี้ก็กำลังเก็บอยู่นะอืม เก็บกันไปสังเกตเพราะถ้าเป็นโซนอื่นอัพเห็นไหมมันจะเจอแต่ไททันไง พี่ก็เลยมาอัพโซน เอ เอฟ นี่แทนสังเกตไหมไม่งั้นเจอ Screamer ก็หนักอยู่นะ อืม โซนนี้มันจะเป็นพวกสปอเลอร์วะสับสปอเลอร์ค่าง่ายกว่าอืม ยังชอบอัพผิดนะบางทีอืม ก็จะได้ quest นี่มาแล้ว แต่น่าจะได้ถ้าสายฟรีก็ได้อยู่ประมาณแค่ประมาณไม่เกิน ร้อยนี่แหละสี่ร้อยไปไม่ถึงอยู่แล้วเพราะว่า level up ไม่พอ ก็น่าจะเอาไว้เท่าประมาณเท่านี้นะครับเพราะว่าวันนี้ก็ทำอะไรมากไม่ได้มันได้แค่นี้เองจริงๆ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากพี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะแล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ เฮ้ย